สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ เราจะมาทำคลิป Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ท่านมีดวงจะถูกหวยในเดือนหน้าไหม มีดวงจะถูกหวยในระยะใกล้ๆไหม มีให้เลือก4ทีมค่ะ 1 2 3 4คิดว่าไม่ถูกนะ ไม่มีดวงค่ะ ไม่มีดวง เรามาดูไพ่ขยายนะคะไพ่ขยาย ในส่วนของไพ่ขยายบอกว่า ท่านเนี่ยจะได้เงินจากการทำงานนะ เนี่ยเพราะมันเป็นหนึ่งไม้อะเนี่ยมันต้องทำงาน ท่านจะได้เงินจากการทำงานเท่านั้น รวมไปถึงอาจจะได้เงินจากนารีอุปถัมภ์ได้เงินจากงาน ได้เงินจากนารีอุปถัมภ์ ได้เงินจากการเนี่ยไปเที่ยวคาสิโนลาสเวกัสเนวาดา ได้เงินจากเนี่ยแบบเหมือนเกี่ยวกับพวกหมอดูหรืออะไรสักอย่างอ่ะ ขอทายว่าถ้าคุณน่ะชอบไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย ถ้าคุณชอบไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย คุณจะได้เงินจากการเข้าบ่อน ได้โชคจากผู้ชายต่างชาติ ได้โชคจากเนี่ย คุณจะได้เงินจากการเข้าบ่อน ได้โชคจากผู้ชาย ส่วนไพ่ใบนี้คือได้เงินจากการทำงาน ได้เงินจากแม่ ได้เงินจากป้า ไม่มีดวงค่ะ ทีมที่สอง ไม่มีดวงเลย อันเนี้ยมันเป็นไพ่เก้าไม้นะ ของไพ่โกลเด้น อันนี้ก็เป็นไพ่เก้าไม้เหมือนกันเนี่ย เห็นไหม Nine of Wands อันนี้ก็ Nine of Wands เหมือนกับว่าคนที่เลือกไพ่ทีมที่สองเนี่ย คุณ มีปัญหาส่วนตัวรุมเร้า จากรูปนี้ก็เหมือนกับว่าหนีไม่ได้เจอไฟป่าล้อมหน้าล้อมหลัง เหมือนไม่สามารถหนีออกจากสถานการณ์ที่เลวร้ายได้เพราะโดนไฟป่าล้อม ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นนายทหารเนี่ย มายืนคุม เพื่อป้องกันไม่ให้โจรเข้ามาในบ้าน แสดงว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ กลืนไม่เข้า คายไม่ออก ตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่แบบมันกลืนไม่เข้ามันคายไม่ออกอ่ะ คุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรัก และอาจจะเป็นรักข้างเดียวก็ได้นะ เหมือนตอนนี้ความเจ้าชู้ของคุณเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ย เป็นทุกข์ในความรัก คุณกำลังเป็นทุกข์ในความรักจากการไปรักคนที่ว่า ไม่เหมาะสมกับตัวเอง เหมือนคุณอะไปชอบคนที่มันไม่เหมาะสมกับตัวเองอะจนทำให้ตัวเองเนี่ย มีปัญหาตามมา ดวงเรื่องการพนันของท่านไม่มีค่ะ ทีมที่สามค่ะ ได้ไพ่เดอะฟูล เรามาดูไพ่ขยายกันนะ สำหรับทีมที่3เนี่ยคุณมีดวงจะได้เงินจากคนต่างชาติ มีดวงจะถูกหวยเพราะผี ท่านมีดวงจะถูกหวย ท่านมีดวงจะได้เงินจากต่างประเทศ ท่านที่เลือกทีมที่3เนี่ยมีเกณฑ์ได้เงินจากคนต่างชาติ ได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับ การส่งออก นำเข้า ธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศ ธุรกิจที่เกี่ยวกับการส่งออกนำเข้าเนี่ย จะเข้ามาช่วยให้คุณเนี่ย รอดพ้นจากวิกฤต คุณมีสิทธิ์ที่จะถูกหวยนะ แต่ว่าถูกเพราะว่า ดวงวิญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วยให้ถูก มีสิทธิ์ถูกหวยค่ะ ถูก เพราะผี มีสิทธิ์ถูกหวยเพราะว่าดวงวิญญาณ มีดวงวิญญาณเนี่ย มาช่วยให้คุณได้โชคได้ลาภ ทีมสุดท้ายนะคะ ท่านมีดวงจะ ถูกหวย จากสิ่งที่มันผิดกฎหมายอ่ะ ท่านมีสิทธิ์ได้โชคได้ลาภจากสิ่งผิดกฎหมายอ่ะ พวก บ่อนคาสิโนอะไรหรืองานที่ ผิดกฎหมายอ่ะ เหมือนจะได้เงินจากสิ่งที่มันผิดกฎหมายอ่ะ ไพ่บอกว่าคุณจะได้เงินจากสิ่งที่มันผิดกฎหมายทุกอย่าง แต่ก็ควรที่จะทำบุญทำทานบ้าง ถ้าให้ตีเนี่ยก็คือว่า ไม่มีดวงจะถูกหวย แต่อาจจะไปได้เงินจากการเข้าบ่อน การไปเที่ยวเขมรอะไรแบบนี้ การเดินทาง เงินจากการค้า เงินจากการเดินทาง เงินจากสิ่งผิดกฎหมาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ